เดี๋ยวให้ดูห้องนอนเราในค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับเพดานอีกแค่นี้ เดี๋ยวคืนนี้เราไล่ล่าหาวัตถุดิบกันครับทุกคน ตอนนี้พักก่อน วันนี้มาที่ เกาะสีชังนะครับศรีราชา ตอนนี้กำลังเอาหมึกกันอยู่
เอาหมึกยังไงครับ
ถอดกางเกงก่อนนะครับ อ่านี่ครับไม่ใช่ ไฟนี่ก็คือไฟเขียวๆเพื่อล่อลูกปลานะครับทุกคน โอ้ยมื้อเย็นคืนนี้ เชฟเขา in the house เว้ย นี่ ดูบรรยากาศ sunset ก่อน อ๋อ โอ้โห สดๆนะครับ สดๆ จากทะเลเหรอเปล่าจากตลาดครับ โอ้โห จากทะเลเลย นี่ครับผม ชิวๆชิวๆ